รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการของดีเมืองไทยเป็นประจำเช่นเคยนะครับทุกๆวันพุธเวลาดีๆแบบนี้เที่ยง 20 นาทีโดยประมาณทางททบ 5 กับผม khem.monthon ดำเนินรายการครับของดีเมืองไทยสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับจิตรกรรมฝาผนังนะครับที่วัดแห่งหนึ่งนะฮะที่มีความสวยงามและก็โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มากที่พูดถึงนี่ก็คือจิตรกรรมฝาผนังพระอุโบสถวัดคงคารามที่ตั้งอยู่ในอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับมีความสำคัญและก็มีความโดดเด่นทางศิลปะวัฒนธรรมอย่างไรบ้างต้องไปติดตามได้ในของดีเมืองไทยช่วงนี้เลยครับ
วัดคงคาราม ริมน้ำแม่กลอง อำเภอโพธาราม เป็นวัดเก่าแก่ที่มีมาแต่ครั้นโบราณ เมื่อชาวมอญเจ็ดหัวเมืองได้มาปฏิสังขรณ์จนเป็นวัดศูนย์กลางของชาวมอญลุ่มน้ำแม่กลอง วัดคงคารามจึงมีความสำคัญในฐานะวัดเจ้าคณะใหญ่นิกายรามัญแขวงเมืองราชบุรี และเป็นวัดที่มีความเกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ตลอดทั้งตระกูลเจ้าจอมมารดากลิ่น ทรงบำรุงอุปถัมภ์วัดนี้มาเป็นอย่างดี จึงทำให้วัดคงคารามเป็นแหล่งรวมของศิลปกรรมชั้นสูงเทียบเท่าเมืองหลวง โดยเฉพาะจิตรกรรมฝาผนังที่พระอุโบสถนับเป็นสมบัติที่มีค่าควรเมืองของวัดด้วย เป็นภาพจิตรกรรมที่มีความเก่าแก่ ตั้งแต่ครั้งสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นรัชกาลที่ 4 เป็นภาพจิตรกรรมลักษณะไทยประเพณีที่สืบมาตั้งแต่ครั้นกรุงศรีอยุธยา ที่ให้ความงดงามและมีคุณค่าในเชิงศิลปะวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ ถือเป็นกระจกเงาที่สะท้อนภาพชีวิตในยุคสมัยนั้นได้ดีที่สุด นับเป็นมรดกแผ่นดินแห่งลุ่มน้ำแม่กลองที่มีค่ายิ่ง
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดยหอมอร่อยได้คุณค่าน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกสวนปาล์มฟาร์มนกจังหวัดฉะเชิงเทรา 080 587 1911 โรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400 วันนี้ผมได้รับจดหมายมาอย่างมากมายนะครับ เป็นเมนูเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ทำง่ายๆ อย่างเช่นไข่นะครับ ซึ่งสามารถแปลงเป็นเมนูได้มากมายหลากหลายเมนู แต่ว่าหนึ่งในนั้นก็คือนำไข่ไปถนอมอาหาร แล้วเพื่อที่จะเก็บไว้รับประทานได้อย่างนานๆ นั่นก็คือไข่เค็มนั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับร้านไข่เค็มร้านหนึ่งที่ทำกันแบบสดๆ สะอาดและก็อร่อยมากทีเดียวเชียวนะครับ อยู่ที่เมืองแปดริ้วนี่เอง ที่พูดถึงนี้ก็คือร้านเจ๊ป้อมไข่เค็มเมืองแปดริ้วนั่นเอง มีความอร่อยและก็น่าสนใจมากน้อยเพียงไหน เมนูง่ายๆแต่ขายดิบขายดีแบบนี้ต้องไปติดตามได้ในของดีเมืองไทยช่วงนี้เลยครับ
จะขอกล่าวเล่าขานตำนานวัด ชี้ชัดโจงแจ้งแถลงไข ตำนานวัดสมานอยู่ไม่ไกล กรุงเทพไปฉะเชิงเทราเข้าริมคลองวัดสมานรัตนารามตามความเดิมที่เริ่มก่อสร้างปี2422
ว้าวไข่เค็มมีแต่ไข่เค็มทั้งนั้นเลย เจ้าของร้านก็ไม่อยู่คุณผู้ชม ไข่เค็มลูกใหญ่มากลูกใหญ่มากโอ้ย เจ้าของร้านไม่อยู่เดี๋ยวเราจัดการทำเองดีกว่า
ทำใครมาทำอะไรกับร้านไข่เค็มเนี่ย
อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณพี่คือใครครับเนี่ย
ค่ะเจ๊ป้อมค่ะ
เจ๊ป้อมเจ๊ป้อมเจ้าของร้านนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
อุ้ยตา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 ยแล้วหมูไปเล่นของเขาเพลินสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อุ้ยตาย ก็ผมเห็นร้านว่างๆอยู่ไม่มีใครอยู่ก็เลยมาจะมาทำให้ซะหน่อยแหมเจ้าของร้านมาพอดี
นึกว่า ใคร
นี่คือเจ๊ป้อมไข่เค็มที่อร่อยที่สุดในโลก เจอตัวแล้วเอาละเดี๋ยวมาคุยกันนิดนึงดีกว่า
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ได้ยินชื่อเสียงล่ำลืออุ้ยถือแหมจับมือถือแขนด้วย
จับมือถือแขนเลย
ได้ยินเสียงล่ำลือมานานเรื่องไข่เค็มที่อร่อยนะฮะก็เลยมาตามหากันที่นี่เลยวัดสมานรัตนารามทีนี้ที่ร้านมีไข่เค็มอะไรบ้างเอ่ยลองแนะนำให้ผมดูหน่อยสิ
ค่ะ ก็มีไข่เค็มแบบต้มแล้วทานได้เลยนะคะก็คือตัวนี้ต้มแล้วทานได้เลยค่ะสามารถอยู่ได้1
ครับ อันนี้คือต้มแล้วทำได้เลยครับ
เดือนนะคะ
ครับ
แล้วก็มีไข่เค็มสำหรับไปทอดไข่ดาวดาวกันได้ทั้งเดือนเลยค่ะ
หมายถึงว่าอันนี้ยังดิบอยู่
ได้ดาวกันได้ทั้งเดือนไม่โดยที่ไม่ต้องผ่อนเลยค่ะ
อ๋อ แหมมุกเยอะแล้วเนี่ย
ค่ะ
อ๋ออันนี้คือตัวนี้ใช่ไหมครับ
ไข่เค็มใช่คือตัวนี้ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
คือตัวนี้ คุณผู้ชมตัวนี้ก็คือตัวไข่เค็มที่ยังไม่สุก
ใช่ค่ะ
สามารถนำไปทอดหรือว่าจะนำไปต้มก็ได้
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าขนาดสัมภาษณ์ไปลูกค้าก็เยอะแยะมากมายเพราะว่าขายดีมากอ่ะอันนี้มาแล้วกันอันนี้คือเบอร์อะไรจ๊ะ
อันนี้เบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่ง นี่คุณผู้ชมดู ใหญ่มากใหญ่มากเพราะว่าที่นี่เขาคัดแบบว่าไซส์ขนาดใหญ่ทั้งนั้นเลย
ผ่าได้นะคะ
เอาละพี่ป้อมคุยกันขายไปคุยไปนะฮะลูกค้าเยอะมาก
ขายไปคุยไปนะคะ
อันนี้คือไข่เค็มที่ต้มเสร็จสดสดร้อนๆนะครับ
ร้อน
แล้วก็มาตักใส่ตรงนี้นะฮะเพื่อที่จะนำมาจำหน่าย
ๆค่ะ
ถามนิดนึง อร่อยสักขนาดนี้มีให้ชิมสักหน่อยไหมพี่ อยากจะรู้เหลือเกิน
ค่ะมีค่ะ
มีที่ไหนจ๊ะ
เดี๋ยวไปใหญ่เอามีดเล็กมีดใหญ่ดีมีดเล็กดีกว่า
ไหนขอชิมสดๆ สักกำเถอะสักกำร้อนร้อนอุ้ย
เอาร้อนๆนะคะ ถ้าร้อนนะคะจะออกเค็มหน่อยนะถ้าเย็นแล้วจะ
จะเค็มหน่อย
จืดลงค่ะ
อ๋อ
ค่ะมันเป็นในนี่ของไข่เค็ม
อันนี้คือร้อนร้อนร้อนสดสดร้อนร้อนโอ้ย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 
ร้อน
นะ นี่คือไข่เค็มที่เพิ่งจะยกออกจากเตาร้อนๆแต่ว่าอันนี้เย็นแล้ว ลองชิมดูว่าจะอร่อยสักขนาดไหน มา อืม จะไม่เค็มมาก กลางๆกำลังพอดีพอดี ทานกับข้าวสวยร้อนๆเอาไปเขาเรียกว่าเอาไปยำ
ค่ะยำได้
ไข่เค็มเอาไปทำส้มตำไข่เค็ม
ค่ะ
เลิศเลย perfect มาก ขายราคาถูกแบบนี้เป็นยังไงครับพี่เรื่องค่าที่ค่าใช้จ่าย ทำไมถึงขายถูกได้ขนาดนี้
ก็ ค่ะเรื่องค่าที่ไม่มีนะคะเพราะว่าท่านเจ้าอาวาสท่านเมตตากับ
ครับ
ชาวบ้าน
อ๋อ
ค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายเรื่องค่าที่อาจจะมีบาทมาเก็บวันเฉพาะเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์แล้วแต่คนจะใส่ทำบุญ
อ๋อ ก็คือแล้วแต่ว่าเราจะทำบุญ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเราขายได้เยอะเราก็ทำบุญเยอะได้ตามใจเราเลยเอาเลยครับพี่ป้อม
เราขายก็ทำบุญเยอะใช่ ค่ะ
ใครที่อยากจะมาอุดหนุนไข่เค็มที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยมาได้ที่ไหนเอ่ย
วัดสมานรัตนารามค่ะแปดริ้วฉะเชิงเทราที่เดียวเลยค่ะ
เย้ อร่อยเวอร์แซ่บเวอร์อร่อยมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
สปีดมาสเตอร์รับจำนำและซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด สนใจติดต่อโทร 081 319 3939
วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400
คุณผู้ชมครับ เรื่องราวของการรับประทานอาหารนี่มีความสำคัญกับร่างกายของเราอย่างมากทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นอวัยวะภายในร่างกายของเราต่างๆนะครับ สุนัขก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราให้อาหารที่ไม่ดีไม่เหมาะกับเขา หรือว่าเขาเลือกทานเองโดยที่นะฮะมีผลเสียกับร่างกายของเขา อย่างเช่นอาหารเน่าอาหารเสียอาหารบูดนะครับ ไม่ควรนำให้สุนัขของคุณรับประทาน คุณจะเลือกสรรและก็พิถีพิถันในเรื่องราวของอาหาร เพื่อให้สุนัขของคุณนั้นสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เป็นโรคไต ก็เป็นได้นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่เป็นข้อมูลดีๆนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของโรคไตในสุนัขที่ได้รับความกรุณาข้อมูลดีๆจากคณะสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนมาอย่างเช่นเคยนะครับ เป็นอย่างไรน่าสนใจมากน้อยเพียงไหนต้องไปติดตามชมได้ในช่วงนี้เลยครับ
ภาวะโรคไตในสุนัข ไตทำหน้าที่กรองของเสียออกจากเลือดไปทางปัสสาวะ รักษาสมดุลกรดด่าง สร้างฮอร์โมน โดยเฉพาะเอริเจโพเทนเพื่อกระตุ้นไขมัน สาเหตุของการเกิดโรคไต เกิดจากสารเคมีที่มีกลิ่น รส สารกันบูด สารกันราในอาหาร สารเคมีจากยาป้องกันเห็บหมัด กรรมพันธุ์ และอายุสุนัข อาการของโรคไต ขึ้นอยู่กับความเสื่อมของไต เมื่อกรดในกระแสเลือดสูง สุนัขจะซึม เบื่ออาหาร กินอาหารลดลง กินน้ำมาก ปัสสาวะบ่อย ขนแห้งหยาบ น้ำหนักลด มีกลิ่นปาก อาเจียน ถ่ายเป็นสีดำ ถ้าเกิดการคั่งของของเสียยูเรียในร่างกายมาก ชักกระตุก อาเจียนบ่อยครั้ง ถ่ายเหลวตลอดเวลา ภาวะคั่งของเกลือโซเดียมในร่างกาย รวมทั้งภาวะที่ไตถูกกระตุ้นให้หลั่งฮอร์โมนแอนจิโอเทนซินออกมามากกว่าปกติ ส่งผลให้มีความดันของเลือดสูง เมื่อปล่อยไว้นานๆ ไตจะต้องทำงานมากกว่าปกติ ทำให้เลือดออกในจอตาได้ ฮอร์โมนเอริเจนโพซินจะถูกสร้างลดลง ทำให้การสร้างเม็ดเลือดแดงลดลง เป็นผลกระทบให้เกิดภาวะเลือดจาง ภาวะกระดูกพรุนเกิดจากการคลั่งของฟอสฟอรัสในเลือด เนื่องจากไตขับทิ้งไม่ได้ เป็นผลให้ร่างกายต้องไปดึงเอาแคลเซียมจากกระดูกเพื่อเพิ่มปริมาณแคลเซียมในเลือด ทำให้ภาวะกระดูกพรุนตามมา ข้อควรระวัง ควรงดอาหารเค็มหรือสารปรุงแต่ง เนื่องจากโซเดียมจะทำให้ความดันโลหิตสูง บวม หัวใจโต น้ำท่วมปอด หัวใจวายได้ ขอขอบคุณ คณะสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลมาในวันนี้
ร้านโรม่า ศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์ทรงคุณค่า นำเข้าจากยุโรป โทร 02 101 2222
หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400
ใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของดีของคุณที่คุณทำเอง อาหารการกินสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่อยู่ที่ละแวกบ้านคุณที่น่าสนใจนะครับ เขียนจดหมายมาแนะนำได้เลยนะ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้ ไม่แน่นะครับ เรื่องราวของคุณถ้าโดนใจทีมงานนะครับ เราอาจจะบุกไปถ่ายทำกันถึงที่ก็เป็นได้ แต่ว่าช่วงนี้ไปติดตามช่วงต่อไปของรายการที่น่าสนใจกันต่อแล้วกันครับ
ปางที่ 3 พระพักคณปติ ปางบูชาขอพระเวทเพื่อความสมบูรณ์เติมเต็มของชีวิต วรรณะสีขาวบริสุทธิ์ดังพระจันทร์เต็มดวงในฤดูเก็บเกี่ยว มีสี่กร ทรงมะม่วงกล้วยและลูกมะพร้าว และบูชาข้าวปาส ปรุงด้วยนมสดและข้าวสารมีรสหวาน พระพักคณปติหมายถึงผู้ภักดีอย่างแท้จริง บูชาเพื่อความสุขสมบูรณ์ในชีวิต หรือเพื่อหลุดพ้น
แก้วทั้งเจ็ดชั้น
คุณผู้ชมวันนี้ผมจะมาตามหาอาหาร แต่ว่ายังไม่ได้คิดเลยว่าจะเอาเมนูไหนดี หรือว่าจะเป็นไก่เป็นเป็ดเป็นหมูเป็นปลาดีกว่านะเพราะว่าช่วงนี้ปลาเริ่มเยอะ เราไปตามหาร้านที่ทำเมนูเกี่ยวกับปลาดีกว่า เป็นปลาทอดปลาต้ม หรือว่าจะเป็นอะไรเกี่ยวข้องกับปลาเนาะน่าจะอร่อย เอาละไปตามหาดีกว่า อุ๊ยอุ๊ย เจอร้านหนึ่งมี ปลาทอดมัน ไปดูดีกว่าครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณลุงอันนี้คือทอดมันปลาเหรอครับเนี่ย
ครับ
น่าสนใจคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวผมปักหลักที่นี่ดีกว่า ร้านนี้ดีกว่า ปลาทอดมันกับ ไข่นกกระทาที่ร้านนี้เลย คุณลุงชื่ออะไรครับเนี่ย
สำเริงครับ
คุณลุงสำเริงเลยฮะมา
ครับ
อันนี้คือเป็นปลาทอดมัน
ใช่ครับ
ทอดมันปลาเหมือนกันเนาะ
ครับผม
ก็เรียกว่าปลาทอดมันก็ได้เรียกว่าทอดมันปลาก็ได้หรือว่าจะเรียกว่าปลาทอดมันก็ได้ผมงงเองนี่แหละ
<laughs> ได้ สองอย่าง
<laughs> เหมือนกันแหละคุณผู้ชม ทอดมันปลาเอ๊ะทำไมหน้าตาไม่ค่อยเหมือนที่อื่น รู้สึกว่าจะเป็นชิ้นเล็กๆชิ้นน้อยๆ
มันเป็น ใช่ครับ
แล้วก็มีผสมผสานเกี่ยวกับสมุนไพรด้วยเนาะ
กะหล่ำ
กะหล่ำปีลองชิมได้ไหมอะลุง
ใช่ เอาได้ครับเอาเลยครับ
ลองชิมได้ไหมอะ หนึ่งอันเนาะหนึ่งตอน
เอาได้ครับ
รับประทานปลาทีต้องปลาทอดมันดีกว่า อร่อยดีอ่ะ มันจะมีความเป็นผัก ผสมอยู่ในเนื้อปลา
ใช่ครับ
แล้วก็ หนึบหนึบยุ่นยุ่น <laughs> แหมลูกค้าเข้าร้านไม่ขาดสายเลยนะครับ เพราะว่า ขายดีมากเพราะว่าทุกคนที่มารับประทานก็จะติดใจกัน เนื่องจากทำเองสดๆ
ครับ
ไม่มีสารพิษเจือปนใช่ไหมลุง
ไม่มีครับ
ทำเองทุกอย่าง
ทุกอย่างครับ
ทอดเองด้วย
ครับ
ใช้เวลานานไหมครับลุงกว่าจะหมัก ปลาให้เข้าที่แบบนี้ได้
ไม่นานครับ
ไม่นาน
ครับผม
ทำวันต่อวันเลยไหมฮะ
ต่อวันครับ
ลงทุนเยอะไหมลุงแต่ละวัน
พอประมาณ
พอประมาณเป็นตัวเลขกลมๆได้ไหมวันหนึ่งลงทุนเท่าไหร่ลุง
ก็หลายตังค์เนาะ
หลายตังค์เป็นหลักพันเนาะ
เป็นครับ
แล้วขายได้กำไรเป็นดีไหม
มี
หลายเท่าไหม
พออยู่ได้เนาะ
อยู่ได้ อยู่ได้ด้วย แล้วเป็นไงลุงค่าที่เป็นยังไง
ไม่ได้เสียครับได้จะทำบุญ
อ๋อไม่ให้เสียค่าที่
ครับ
แล้วก็คือมาขายของก็เอาสตังค์ไปทำบุญอย่างเงี้ยเหรอลุง
ใช่ครับเขาก็มีทำบุญใส่บาตรไป
ก็ทำให้เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ
อ๋อเป็นการช่วยทำบุญให้กับวัดอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
พูดแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วอ่ะ จะเต็มกระทะแล้วคุยเพลิน เนี่ยดูค่อยๆค่อยๆฟูขึ้นมาอุ้ยน่ารับประทานคุณผู้ชม ใครที่ชื่นชอบการรับประทานอาหารที่เรียกเกี่ยวข้องกับสุขภาพอย่างเงี้ยนะ นี่เลยปลาทอดมันเป็นอีกหนึ่งทางเลือก เนื่องจากว่าย่อยง่ายใช่ไหมลุงปลาย่อยง่ายแล้วก็หาง่ายราคาไม่แพงด้วยที่สำคัญคืออร่อยมากเอาล่ะคุณผู้ชมใครที่อยากรับประทานปลาทอดมันที่อร่อยที่สุดใน3โลกต้องมาได้ที่
นะ วัดสมานรัตนารามครับ
เย้
เย้
ตุ้มตุ้มตุ้ม
ขอขอบคุณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400
ช่วงนี้ก็สู่ช่วงของการเปิดภาคเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆหนูๆหลายคนนะครับก็ต้องเลื่อนชั้นนะครับประถมมามัธยมบ้างหรือมัธยมก็เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยยังไงก็นะฮะฝากด้วยละกันนะครับดูแลในเรื่องราวของการเรียนให้ดีมากๆเพื่ออนาคตของตัวคุณเองนะครับแล้วก็เน้นย้ำนะครับใครที่มีของดีอย่าเก็บไว้คนเดียวส่งจดหมายมาบอกเราตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้ถ้าเรื่องคุณโดนใจทีมงานเราจะไปถ่ายทำกันถึงที่ส่วนช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะครับกลับมาพบกับของดีเมืองไทยได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าอย่าลืมนะครับเมืองไทยมีของดีพบกันได้ที่นี่ของดีเมืองไทยและก็อย่าลืมติดตามได้ใน YouTube ย้อนหลังได้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม khem.monthon พร้อมทีมงานลาไปก่อนโชคดีมีความสุขทุกๆคนเลยสวัสดีครับ
ก็ขอฝากไว้ในศาสนสุภาษิตในท้ายรายการว่าสุขาสังคสะสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่คณะนั้นนำความสุขมาให้ ฉะนั้นในเรื่องของการนำความสุขมาให้นั้นสังคมใดก็ตามถ้าหากว่าไม่มีความสามัคคีสังคมนั้นมีแต่ความแตกแยกก็ไม่นำความสุขมาให้อันนี้เข้าใจโดยง่ายๆปัจจุบันนี้สังคมเรานั้นก็เริ่มกลับมามีความสามัคคีดังเดิมแล้วฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้ยึดถือในหัวข้อธรรมอันนี้ไว้ก็จะนำความสุขมาให้ก็ขอเจริญพร